สามพระคาถา การที่สิบเอ็ดการมหาราชมีเจ็ดสิบเก้าพระคาถา การที่สิบสองการจักรษัตริย์นะครับมีสามสิบหกพระคาถา การที่สิบสามการสุดท้ายเรียกว่านครกัน มีสี่สิบแปดพระคาถา ดังนั้นเพราะนั้นท่านใด จะร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับประเทศก่อนก็ เชิญได้นะครับ ในบริเวณกองในการอีกด้านหนึ่งซึ่ง อยู่ตรงกับพระป่าลอยฟ้า นะครับถ้าเดินเข้าไปก็ซ้ายมือเดินออกมาลงจาก หลวงพ่อลุ่งองค์ใหญ่ก็นาขวามือ นาจะมีพุ่มกันเทศทั้งสิบสามกันหนึ่งพันพระคาถา นะหรือว่าพรุ่งนี้ท่านว่า นาไม่ติดภารกิจสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้ว นะก็มากับอาจารย์เทศมหาชาตินะทั้งสิบสามกันทรงเครื่อง นะมีพระเวสสันดรมีนางกันหามี อภิสดามีกันหาชาลีมีพระนาง พุทธดี นะมีตัวเอกก็คือชูชก นะพรุ่งนี้ครบ นะครับสี่ภาคราชโพน โอ้โห พรุ่งนี้ครบนะครับท่านสารวัตรบอกว่าพรุ่งนี้เต็มรูปแบบ ในเทศมหาชาติส่งเครื่อง นะครับก็ไม่บอกว่าใคร รับบทเป็นพระเวสสันดรท่านใดรับบทเป็นพระนางผุสดี นะท่านใดรับบทเป็น นางกันหารับบทเป็นชาลีนะรับบทเป็นนางอมิตตา